ประโยชน์ของน้ำมะพร้าวและหลายคนคงรู้กัน แต่ว่าตอนนี้มีปัญหา มะพร้าวขาดตลาด น้ำมะพร้าวสดๆก็แพงเหลือเกิน สูงอะไรเบอร์นั้นทำให้มีน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมดื่มออกมา เราเลยจะพามาดูกันว่าการผลิตกว่าจะมาเป็นน้ำมะพร้าวให้พวกเราดื่มกันทำยังไงบ้าง และที่เขาบอกกันว่ารสชาติและคุณค่าใกล้เคียงน้ำมะพร้าวแท้มากที่สุด ตามกันไปเลยครับเอางี้ครับพี่สุดหล่อครับ ในฐานะที่พี่เป็นชาวสวนเนี่ย ชาวสวนมะพร้าวเนี่ย พี่สามารถบอกผมได้ไหมว่ามะพร้าวลูกไหนเนี่ย พี่การันตีได้เลยว่ามันอร่อย
อ๋อ
อร่อยและแบบกินแบบติดเลยอ่ะ ติดติดสวนพี่เลยอ่ะ
อ๋อ เราก็ต้องดูวันตัดนะครับ ถ้า ยี่สิบ วันมันจะอ่อนเนื้อมันจะเปรี้ยว น้ำมันจะเปรี้ยวไปนิดนึง แต่ถ้า ยี่สิบห้า วันน้ำมันจะหวานเพราะเนื้อมันจะเยอะนิดนึงเนื้อกำลัง
และอย่างที่ถืออยู่เนี่ยกี่กี่วันฮะ
อันนี้ยี่สิบห้า วันครับ
ยี่สิบห้าวันพี่พี่นับวันไว้เลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ เพราะเราต้องจด
อ๋อ
จดไว้แล้วก็เข้าตามบล็อกของเราครับ เนี่ยลูกที่มีคุณภาพคือลูกประมาณนี้ ใช้เวลาปลูกถึง สี่ ปีถึง ห้า ปีถึงได้ตัดได้ แล้วปีหนึ่งผมตัดได้แค่ สิบสาม ผลครับผม ผลละประมาณ สิบกว่าลูกขึ้นไปครับผม
ทำไมน้ำมะพร้าวถึงมีราคาสูง และถ้าสูงพวกเราจะแก้ปัญหายังไงดี แต่ถ้าเรายังเป็นติ่งน้ำมะพร้าว เล่นแบบพาสเจอไรส์เลยดีไหมแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการผลิตน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต้องบอกว่ารสชาติน้ำมะพร้าวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ท่านผู้ชม เวลาต่างชาติเห็นถามว่าน้ำมะพร้าวจากไหน ถ้าบอกน้ำมะพร้าวจากไทย ร้องสุดยอดกันทุกคน นั่นหมายถึงสดๆจากต้นแบบนี้ แต่ในความเป็นจริงสดจากต้น ถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่น หากินลำบากครับ คนกรุงเทพยังไม่ได้ทานสดเป็นลูกๆแบบนี้เลย เป็นถุงๆด้วยซ้ำ เรากำลังมองหาอีกทางเลือกหนึ่ง น้ำมะพร้าวที่ยังคงคุณค่าและมีรสชาติใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด เอาแบบสดของแท้ของจริง เราตามไปดูขั้นตอนการผลิตกันเลยครับ
น้ำมะพร้าว ที่รับเข้ามาค่ะ เราจะเอาเข้ามาเก็บในถังเย็นสองแท้งนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะดึงไปผสมที่แท้งใหญ่สองหมื่นลิตรอะค่ะ
อ๋อ ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะส่งไปห้องฆ่าเชื้อ
อ๋อ มีห้องฆ่าเชื้ออีกใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนฆ่าเชื้อค่ะฆ่าเชื้อ product น้ำมะพร้าวแล้วก็เก็บไว้ใน aseptic tank เพื่อรอบรรจุ
เทคโนโลยี Ecosystem การผลิตใหม่ล่าสุดของโลกแบบ Cold Aseptic Filling ที่ใช้ความร้อนในการฆ่าเชื้อโรคและลดการใช้พลาสติกที่มีความหนาลง ห้าสิบ แต่ยังคงสามารถบรรจุผลิตภัณฑ์ลงขวดในอุณหภูมิปกติ ทำให้ได้รับคุณค่าสารอาหารจากเครื่องดื่มอย่างเต็มที่ ต้องบอกว่าหลังผ่านหลายๆขบวนการ เราได้เห็นขบวนการผลิตที่ไม่มีการแต่งเติมใดๆลงไป คงคุณค่าน้ำมะพร้าวดั้งเดิมเอาไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัย เครื่องจักรที่เห็นเป็นพันล้านนะครับ จึงอยากแนะนำว่า อีฟ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากทานน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบสดแท้จริงไม่มีอะไรปลอม ต้องบอกว่าผ่านมาแล้วหลายๆขบวนการ แต่ยังคงคุณค่าไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดจริงๆ